โอเคก็ต้องสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ
ฉันสู้กับ50 คนที่ถือปืนอย่างนั้นเหรอ
นี่ก็ เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ EP ที่ 5 ก็ กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ
เจนเซ่กับพุชหารถมารับเด็กๆเราจะออกมาใน5 นาที
นะครับ
อย่าลืมเรื่องทิ้งระเบิดใน10
โอ
นาทีแล้วเปลี่ยน
เค
เอาละออกมาใน 4เจอที่เดิมตามมา
ด้วยล่ะ
ปิด ก็เสียงทีวีอาจจะดังรบกวนนะครับ ก็ นะครับ ก็เป็นหวัดกันนะครับ ก็ขอให้คนมากดไลค์เยอะๆนะครับ
เร็วเข้ามาเร็วไปกันเลยเข้าเด็กๆเร็ว
ขอให้กดไลค์เยอะๆแล้วกัน
เอาละออกไปทางโน้นกับเขานะ
โอ้สติ๊ก
จะไปพาออกมา
ขออนุญาตครับอันนี้ก็แล้วกัน
เอาละใครเป็นพ่อจูงไปทางนี้แล้วไปเร็วไปเถอะไปเร็ว
โอ้มืดแล้ว แล้วก็วางเป็น
ไม่นะได้สิไว้เหรอทำไมล่ะ
เพจโฟกันแล้วกัน
ทันไหมเนี่ยแง่ซะโอเค
นี่ก็เป็น รูปคนแก่
สาว
เร็ว
เราก็จะกด กันเห็นกันเลยนะครับ
แม็กซ์ส่งคุณมาใช่ไหม
โอ้มืดเลย
ฉันไม่ทำตามแผนชั่วของเขาเลยโดนแบบนี้
ฉันจะทำให้เรื่องนี้มันง่ายสำหรับนายถ้านายปล่อยเขาฉันจะไม่ฆ่านาย
เดี๋ยวขอปรับ ไม่ใช่ ขอปรับแสงก่อนแล้วกัน
มานี่ มานี่มานี่
โอเคเห็นหรือยัง
อย่างนั้นสิอย่างนั้น
เห็นหรือยัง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 
เขาจะฆ่าคุณด้วยรู้ไหม
มันจะเห็นหรือยังวะ จิบ โอเค พอละ
แวะนั่งกินกาแฟมาหรือไง รัศมีระเบิดไปไกลแค่ไหน โอเคพุชคงต้องขอให้นายขับรถคันนี้ให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง
ทุกคนหาที่ยึดเอาไว้นะ
เดี๋ยวนี้เลย
ต้นไม้ติดไฟ อันตราย นี่ก็เป็นบ้านของเรานะครับ ถามว่าทำไมในคอมถึงไม่ค่อยอ่านนะ เพราะว่าคอมโดนไวรัสนั่นเอง
ฉันเอาอยู่อย่างนั้นสิพุช
ถ้าเกิดไม่โดนคงอัดไปแล้วนะครับ โปรดเข้าใจคนไว้ด้วยนะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วกันว่า ผมขี้เกียจอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปเข้าใจผิด นะครับ
ช่วงโปรดของฉันคือตอนที่ถูกไฟลนก้นเต็มเหนียวนะแต่ตอนยิงกันคือสนุกที่สุด
โอเคไป ไป ไปไป ไป เราจะอัพโหลดแค่
ลงมาแล้ว
วันนี้เราจะเอาแค่
เก่งมาก
EP
เอาละไปให้หมดค่อยๆก็ได้เลย
6 EP 6 ก็ จบพอละแล้วก็
อย่างนั้นล่ะดีมากดีมาก
จะมาโปรเจกต์หน้าแล้วกันเป็น
โทษครับอีกที่ไม่พอที่เหลือครับ
EP 7
ให้พวกเขาไปก่อน
ครับผม ไปเลยเด็กๆไป ไปกันเลยไปไป
ใจนะ
ขึ้นไประวังหัวด้วยเอาละค่อยๆเดินลงข้างล่างนะ
เราก็จะอัดไม่ค่อยบ่อยนะมากนะครับ
ค่อยๆเดินตามกันเข้าไปโชคดีนะ ทุกคน
ไม่แล้วขอบคุณเก็บหมีเธอไว้และดูแลให้ปลอดภัย โอเค
ขอบคุณค่ะ
ลาก่อนนะขอให้โชคดี
นะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมมาอัดในห้องของปู่นั่นเองนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนมา โอเคครับไม่เป็นไร
นี่พวกนั้นน่ารักดีนะ
นะครับ
ผมช่วยเราได้ในสามสถานนะ เสียงอะไร
ได้แค่4 นาทีแล้วแต่เราจะอัดถึง5 นาที10 วินาทีอาจจะเกินสักนิดนึง
ได้ยินไหม พวกเรา ลางไม่ดีเลย เรียกกายมอน
ครับ <coughs> ก็เสียงก็ มันไม่สบายทำไมครับมันก็ตื่นมามันก็ไม่ค่อยสบายแล้วมันเป็นทุกเช้าเลยไม่รู้เป็นกากเป็นน้อยอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับโอ้ โอเคไม้เราพอสมควรหรือยัง โอเคแป๊บเดียวได้สมสม โอเค โอเคก็นั้นก็เริ่ม
รู้ได้ยังไงว่าเรายังไม่ตาย
อึบปี
ฉันนั่งนับฟันในซากของเฮลิคอปเตอร์ที่ตก อีกอย่างพวกคุณไม่ดูเหมือนใครรู้มะ นี่เป็นข้อตกลง
โอเคคลิปนี้ก็
ฉันช่วยทีมคุณกลับสหรัฐแลกเปลี่ยนการส่งตัวแม็กซ์ให้ฉัน
จบเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วข้อเสียล่ะครับ
นี่ไม่เหมือนภารกิจฆ่าตัวตาย
คลิปหน้าก็จะมาต่อกันใน EP
แล้วทำไมคุณต้องเชื่อใจผม
0.7 เอ้ย EP 7 นะครับ
เพราะถ้าฉันโกหกฉันคงไม่ใช้คำว่าภารกิจฆ่าตัวตายหรอก
ก็อาจจะมาต่อกันในเวอร์ชัน 0.7.7 นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะ
มาเจอกันที่นี่พรุ่งนี้
โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
พาหนุ่มๆมาด้วย